สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับพี่ธันวานะครับพี่ชา ในรายการ ชาวสมรสอนมูครับวันนี้ เนื่องด้วยวันนี้เป็น EP แรกนะครับก็ เป็นช่วงใกล้ตรุษจีนแล้วนะครับวันนี้เราก็เลยจะมาสอนวิธีการ ไหว้เจ้าในช่วงตรุษจีนนะครับว่า ต้องทำอะไรยังไงปีนี้อย่างไรต้องไปไหว้ที่ไหน แก้ชงอย่างไรนะครับก็วันนี้ครับ พี่หมอเนาะอยู่ที่ ศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองครับเป็นศาลเก่าเนาะตอนนี้มันจะมี2ศาลแล้วก็คือศาลใหม่กับศาลเก่า อันนี้ยังเป็นศาลเก่าอยู่ใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับในช่วงนี้ช่วงตรุษจีนก็แวะมา ไหว้สักการะขอพรได้นะครับเป็นศาลเก่าแก่ค่อนข้างเป็นศาลที่เก่าแก่มากแล้วก็ อามา ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เป็นอีกหนึ่งพระองค์นะครับที่ คนไทยหรือคนไทยเชื้อสายจีนให้ความเคารพนับถือกัน นะครับ ทีนี้ก็มาถึง ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ มีลูกดวงถามมาเยอะมากว่าปีนี้ เขาต้องใช้คำว่า ชงปีไหนชงบ้างชงยังไงแก้ยังไงเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่า หลังจากวันที่1กุมภาพันธ์ไปนะครับก็คือจะเป็นตรงกับปีขานนะครับปีที่ชงก็คืออย่างแรกเลยคือปีขานที่ปะทะกับปีวอกปีวอกจะชง ที่เราเรียกว่า 100% คือชง 100% เลย นะครับต่อมาคือปีขานนะครับเป็นปีเจ้าของปีที่ปะทะ ทีนี้ครับ ปีถัดมาที่จะมีผลกระทบก็คือ ปีที่เราเรียกว่าฮะกันก็คือ ปีวอกนะครับเรา จะฮะกับปีมะเสง ก็คือมะเสงก็จะโดนเอี่ยวไปด้วยแล้วก็ปีขานครับฮะกับปีกุล ก็เลยจะมี4นักษัตริย์ที่ชง นะครับก็ปีชงนะครับเริ่มแก้ชงได้ตั้งแต่วันที่4กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับแต่ว่าดีที่สุดสำหรับพี่หมอคือ15กุมภาก็คือ2สัปดาห์หลังจากตรุษจีนเพราะฉะนั้นนะครับใครที่ไปแก้ชงตั้งแต่ปีใหม่ วันที่1หรือว่าก่อนหน้านี้ ถือว่ายัง ไม่ได้แก้นะครับคุณยังคง ไปไหว้หรือว่าไปแก้ชงกับไทยสวยเอี้ยะองค์เก่าอยู่ยังไม่ได้เปลี่ยนสำหรับวันนี้นะครับที่ พี่หมอมา อัดคลิปในวันนี้นะครับก็เพื่อจะ ไขข้อข้องใจให้กับ น้องๆหลายๆคนที่อยากรู้ว่าเฮ้ยตรุษจีนแล้วไหว้เจ้าที่บ้าน ว่ายังไงเนาะต้องใช้อะไรบ้างกระดาษอันนี้เรียกอะไรบางคนเอากระดาษไหว้บรรพบุรุษมาไหว้เจ้า บางคนก็ไปเชื่อใครก็ไม่รู้เอาของที่ใช้ไหว้ผี มาไหว้เจ้าซึ่งมันผิดธรรมเนียมปฏิบัตินะครับก็ในวันนี้เดี๋ยวจะมาบอกกล่าวกับทุกๆคนที่อยากรู้ว่า ในตรุษจีนเนี่ยต้องใช้อะไรในการไหว้เจ้าผมขอเน้นว่าไหว้เจ้านะครับไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับมาเราจะเริ่มจาก อย่างแรกเลยที่ต้องมีกันแน่นอนคือ ธูปและเทียน นะครับธูปกับเทียนแดงนะครับต้องใช้ในการไหว้ เป็นปกติอยู่แล้วของทุกบ้านในช่วงตรุษจีนเนาะก็ต้องใช้ธูปกับเทียนสีแดงเสร็จปั๊บครับต่อมาคือ อันนี้ครับ กิมฮวยกิมฮวยเนี่ยมีทั้งแบบนี้ นะครับแล้วก็แบบนี้ นะครับกิมฮวยนะครับเอาไว้ใส่ในกระถางธูปนะครับ พอ เนี่ยเวลาเราส่งเจ้าขึ้นไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วเราก็จะต้องเปลี่ยนกิมฮวยใหม่ทุกๆปี นะครับ บางคนก็จะเก็บที่เป็นทองเหลืองเนี่ยเอาไว้หล่อพระได้นะครับแต่ว่าบางคนจะทิ้งก็หรือว่าบางคนก็จะเผาอันนี้แล้วแต่ นะครับต่อมานะครับอันเนี้ยจะเห็นกันบ่อยมาก มากถึงมากที่สุดเลยคืออันนี้นะครับ นี่ อันนี้เขาเรียก หงิ่งเตี่ยนะครับหอหีบงองูสระอี ไม้เอกงองูนะครับหงิ่งนะครับเตี่ย นะครับอันนี้เป็นเหมือน เงินทองของ ที่เราถวายเจ้านะครับจะมีแบบนี้ นะครับ กับแบบนี้อันนี้เขาเรียกทองเล็กกับอันนี้เขาเรียกทองเต็ม นะครับปกติก็ใช้3แผ่น5แผ่นวางใช้รองวางของไหว้นะครับมากสุดที่ใช้คือ12แผ่นนะครับ ก็ใช้วางแล้วก็เอาของ ที่เราจะใช้ไหว้ครับวางไว้วางไว้วางไว้เพื่อไม่ให้ของที่เราไหว้เนี่ย วางติดอยู่กับที่พื้นนะครับเป็นการกันไว้เป็นการรองไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ต่อมา อันนี้ครับ ถังเงินถังทองนี่เห็นไหมสีเงินกับสีทอง คนจีนเรียกเต้านมอะครับเนาะเป็นอย่างนี้นี่เห็นไหมครับถังเงินกับถังทอง นะครับ อ่ะแล้วก็ต่อมาอันนี้มีหลายขนาดนะครับนี่อันนี้ นี่เห็นไหมครับ เนี่ย คอซีครับนี่จะมีแบบเล็ก นะครับ กับแบบใหญ่อันนี้มันจะดูยับยับหน่อยนี่คือแบบใหญ่ อันนี้คือแบบเล็กทั้งหมดเนี้ยคือของที่เราใช้ไหว้เจ้าหรือไหว้พระที่บ้าน แล้วก็จะมีอีกอันนึงอันนี้ครับนี่ อันนี้นี่ นะครับนี่ อันนี้เทียนเถาจี้นะครับจะมีสีเงินกับสีทองเห็นไหมครับเนี่ยหนึ่งชุดจะมี2แผ่นนี่ สีเงินคือนี้กับสีทอง นะครับเป็นเหมือนกับผ้าปูโต๊ะ สีทองเลย นะครับแล้วก็ เวลาเราใช้นะครับเหล่านี้ก็คือไหว้ กางออกมาปูเอาผลไม้รากไม้วางผลไม้ที่ใช้ไหว้ ส้มขาดไม่ได้เลยนะครับบางบ้านใช้ ซาแซ หมูเป็ด ไก่ นะครับ บางบ้านใช้โง่แซก็คือ ปลาหมึกกุ้งปลา นะครับแล้วแต่สะดวก ขนมจันอับขนมเปี๊ยะน้ำชาอันนี้คือของที่ขาดไม่ได้นะครับแล้วก็ถ้าไปไหว้พระตามศาลเจ้านะครับ มันจะมีทริคอยู่อันนึงที่ เราจะเห็นแต่ว่าเราจะงงๆกันว่ามันคืออะไร ไอ้ผ้ากระดาษสีแดงๆอ่ะที่มันมีคนเยอะๆหลายๆคนอ่ะ เราจะงงกันมากว่าเฮ้ยศาลเจ้าอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร มันคือกระดาษแผ่นนี้ครับนี่ เห็นไหมครับ เนี่ยกระดาษแผ่นนี้สีแดงนะครับ คนจีนเรียกกุยนังฮูครับเป็นฮูที่ใช้สำหรับขอ ผู้อุปถัมภ์ค้ำชู นะครับ เกือบทุกศาลเจ้าในเมืองไทยเนาะมีอันนี้แต่เราจะไม่ค่อยรู้คนไทยจะไม่ค่อยรู้ว่ามันคืออะไรกระดาษสีแดงๆที่มีคนบางคนบอกโอ้ยเซียนบางคนบอกอะไรมันคือกระดาษที่เราใช้ ไหว้นะครับแล้วบางคนจะเขียนชื่อไว้ตรงมุมนี้นะครับชื่อเรานามสกุลเรา วันเดือนปีเกิดแล้วก็ ใช้ไหว้ถวายอันนี้เป็นเทียบที่ใช้ขอกับ ขอคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับอันเนี้ย เนาะ คนไม่ค่อยรู้แล้วก็ไม่ค่อยใช้กันเพราะว่าจะไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไร นะครับอันเนี้ยสำคัญ นะครับ ก็ ของไหว้นะครับอย่าลืมส้มขาดไม่ได้คือส้ม5ใบน้ำชาขนมจันอับขนมเปี๊ยะ บางบ้านใช้ ลูกอมขนมหวาน ของหวานนะครับจริงๆแล้วเนี่ยซาแซหรือว่าโง่แซเนี่ยมันคือของที่เป็นเกี่ยวกับสัตว์ทั้ง สัตว์บกสัตว์ปีกสัตว์น้ำ อะไรเงี้ยคือให้มันครบทั้งสามแบบนะครับแล้วก็บางบ้านใช้5แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ทุนทรัพย์เลยแต่ถ้าเกิดว่าโหย ที่เป็ดแพง เราก็จะซื้อไข่เป็ดครับมา ย้อมสีแดง แทนด้วยเป็ดอันนี้แทนได้นะครับคนโบราณอ่ะสมัยก่อนอ่ะก็จะมีบางบ้านก็จะใช้ไข่ย้อมสีแดงสมัยนี้หาไม่ค่อยมีแล้วเอาไข่เป็ด นะครับมาย้อมมาต้มแล้วก็มาย้อมสีแดงแทนด้วยเป็ดอันนี้แทนได้ นะครับอันนี้คือของที่ต้องใช้ในการ ไหว้พระตรุษจีน นะครับสำคัญมากอันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับ ก็จะ ตอบคำถามของคนที่ถามมาเนาะทางบ้านถามมาค่อนข้างเยอะเดี๋ยวมาตอบให้นะครับ
ครับต่อไปก็เป็นช่วงตอบคำถามที่ทางบ้านส่งเข้ามานะครับที่จะให้พี่ชาเนี่ยช่วยไขข้อข้องใจนะครับเริ่มที่คำถามแรกเลยนะครับว่า ปีชงปีนี้มีปีอะไรชงบ้างครับแล้วปีไหนชงปีไหนไม่ชงครับ
ก็อย่างนี้นะครับ เรื่องของปีชงเนี่ยคนจะสงสัยกันมาก ผมจะเจอบ่อยมากเอ้าชงอีกแล้วเหรอเพิ่งชงไปเองเอ้าชงอีกแล้วเหรอเพิ่งชงไปเองทำไมชงบ่อยจัง คือต้องบอกว่าปีชง นับง่ายๆเลยครับง่ายที่สุดเบสิกเลย อายุปีนั้นนะครับปีไหนก็ตามที่6หารลงตัว นะครับเราจะถือว่าเป็นปีชงแต่ว่าคนจะเริ่มชงได้จริงๆเนี่ยเริ่มแก้ชงได้จริงคือตั้งแต่7ขวบ ขึ้นไปนะครับ6 12 18 24 30ไล่ไปเรื่อยๆนะครับคือปีชงเนี่ยเป็นปีที่เขาเรียกว่าในหนึ่งปีเนี่ยจะมีเทพเจ้าที่เรียกว่าไท้สวยเอี๊ยะ นะครับแต่ละปีลงมาเขาเรียกว่าเทพที่เขาเรียกว่าเทพ เกี่ยวกับดวงชะตาเนาะก็คือในหนึ่งปีเนี่ยตอนหนึ่งคน มีทั้งหมด60คนนะครับ เนี่ยไท้สวยมี60มันถึงเป็นที่มาว่าทำไมคนอายุ60ถึงต้อง ทำบุญใหญ่หนึ่งครั้งเพราะเราจะถือว่า คุณได้ไหว้ไท้สวยเอี๊ยะครบทั้งหมด60คนแล้ว
ครับตอบ
นะครับทีนี้เนี่ยอายุที่ชงเนี่ย6หารลงนะครับ ปีไหน6หารลงคือปีชงนะครับแต่ถ้า12หารลงคือ ร่วมชง
วันตรุษจีน 2565 ปีนี้ตรงกับวันไหนครับ
ก็อย่างนี้นะจ๊ะ วันจ่าย30มกราคม2565เนี่ยเขาถือว่าเป็นวันจ่าย หรือใครจะไปจ่ายก่อนหน้านั้นก็ได้อัพทูยูเลยแล้วแต่สะดวกเลยแต่ตามธรรมเนียมแล้วคือ30นะครับเป็นวันจ่าย วันที่31มกราคม คือวันไหว้นะครับไหว้เจ้าไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับส่วนวันตรุษจีนจริงๆคือวันที่1กุมภาพันธ์วันเที่ยวนะครับแล้วก็เราจะไปไหว้เจ้ากันก็คือคืน31ต่อเช้าวันที่1นะครับทีนี้ถ้าในช่วงนี้ยุ่งไม่ว่าง ไม่สะดวกเราสามารถไหว้ในช่วงที่เราเรียกว่าเทศกาลตรุษจีนได้คือถึงวันที่15กุมภาพันธ์ นะครับ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบค่อยๆทำนะครับบางคนแบบตื่นเต้นไงเฮ้ยไม่ได้ฉันต้องไหว้วันนี้ถ้าไม่ทันจริงๆยุ่งจริงๆไม่สะดวกจริงๆไม่เป็นไรเอาสบายๆครับไม่ต้องรีบนะครับส่วนในวันที่1 นะครับคืน31ต่อวันที่1เนี่ยพยายามพูดแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่เป็นมงคลอย่าด่ากันอย่าตีกัน บางคนถือเรื่องไม่สระผมไม่ตัดเล็บไม่ตัดผมด้วยเนาะแล้วก็วันที่1เนี่ยใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ เราคนจีนครับใส่สีแดงนะครับไม่ต้องกลัวใส่ได้เลยสบายๆตามธรรมเนียมปฏิบัติของเราบรรพบุรุษเราบอกมาอย่างไรเราทำอย่างนั้นดีที่สุดนะครับก็วันนี้ขออนุญาตไว้เท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดสับตะไคร้ใช่ป่ะสับตะไคร้ให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามผลงานของพี่ด้วยนะครับสับตะไคร้เยอะๆนะครับขอบพระคุณมากครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับขอให้มีความสุขเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ